สัตว์เลี้ยงใน Minecraft มีหลายชนิด พวกเขามีประโยชน์ต่อผู้เล่นแตกต่างกันไป แต่มีหนึ่งอย่างที่พวกเขาเหมือนกันหมด ความน่ารัก วันนี้ผมได้ทำ list ขึ้นมาเพื่อบอกเล่าถึงประโยชน์ต่างๆของสัตว์เลี้ยงใน Minecraft ปกติ Axolotl จะโจมตีม็อบใต้น้ำชนิดอื่น โดยเฉพาะม็อบที่ไม่เป็นมิตร นั่นหมายความว่ามันสามารถช่วยผู้เล่นสู้กับ Drown ได้ และถ้าเราช่วยฆ่าศัตรูของมัน มันจะให้สถานะ Regeneration กับเรา ถ้าผู้เล่นมีสถานะ Mining Fatigue Axolotl ก็จะลบให้ด้วย แมวสามารถไล่ม็อบที่ไม่เป็นมิตรอย่าง Creeper และ Phantom ได้ และถ้าผู้เล่นนอนกับแมว แมวมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ของขวัญกับผู้เล่น ลาล่อและลามะสามารถแบกหีบได้ ช่วยให้ผู้เล่นมีช่องเก็บของมากขึ้นระหว่างการเดินทาง จิ้งจอกที่ได้จากการผสมพันธุ์โดยผู้เล่นจะเชื่อใจผู้เล่น จิ้งจอกเหล่านี้จะช่วยปกป้องผู้เล่นโดยการโจมตีม็อบที่มาโจมตีผู้เล่น นอกจากนั้นจิ้งจอกก็สามารถ spawn มาพร้อมกับไอเทมต่างๆได้ วิธีที่จะเอาไอเทมจากจิ้งจอกก็แค่โยนอาหารให้มันแทน หรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้ ใจทราม โหดร้าย ตอนที่เต่าสืบพันธุ์พวกเขาจะวางไข่ ซึ่งเราสามารถเอาไปให้ท่านเปาได้ ล้อเล่น จริงๆเอาไปทำฟาร์มทองได้ ตอนที่ลูกเต่าโตพวกเขาจะสลัดเกล็ด ซึ่งสามารถเอาไปทำหมวกได้ หมาจะช่วยผู้เล่นสู้กับม็อบต่างๆ แล้วก็ช่วยปกป้องผู้เล่นด้วย นอกจากนั้นก็ยังเป็นนักล่าของสเกเลตันอีก ฮ่า สบายใจไม่ต้องมานั่งหลบลูกธนู อุ้ย ผึ้งจะเก็บเกสรและทำให้พืชผักที่มันบินผ่านโตเร็วขึ้น แล้วผึ้งก็เป็นตัวผลิตน้ำผึ้งกับฮันนี่โคมด้วย สุดท้าย นกแก้ว นกแก้วให้ความสนุก และนั่นคือสิ่งที่สัตว์เลี้ยงใน Minecraft ให้กับผู้เล่น ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ทุกคนสบายดีกันไหมครับ?